ผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดลายไทยนะคะ ลายแพรวาสวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลเปลือกไม้นะคะ คุณลูกค้าขาราคาชุดละนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท ราคาชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้านะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะ ให้กับคุณพี่สุธีนะคะ อยู่เขตนะคะสวนหลวงนะคะ กรุงเทพมหานคร ขอบพระคุณมากๆเลยนะ โทรมาเมื่อคืนโน้ตแล้วก็ add ไลน์นะคะ คุณลูกค้าคะเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์โทรเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณลูกค้าคะเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลย เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้านะคะ สะดวกสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้านะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณลูกค้าขาสนใจเนาะสั่งซื้อนะคะ คุณพี่เนาะคุณพี่สุธีบอกว่ารับนะคะที่เป็นผ้าตัดชุดนะ ที่เป็นผ้าตัดชุดสีน้ำตาล ที่เป็นผ้าตัดชุดสีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ มีสีนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นลายไทยลายแพรวา ลายไทยลายแพรวานะคะ คุณลูกค้าขาผ้านะคะ ที่เป็นผ้าลายแพรวาแบบนี้เนาะที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าตัดชุดก็จะประกอบไปด้วยผ้าตัดเสื้อด้วยนะคะ ผ้าตัดเสื้อก็จะเป็นผ้าไหม เป็นผ้าไหมเหมือนที่นุ่มสวมใส่อยู่แบบนี้ เป็นผ้าไหมเหมือนที่นุ่มสวมใส่อยู่แบบนี้ เป็นผ้าไหมทอเครื่องใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้องและที่สำคัญนะคะซักเครื่องได้สีไม่ตกรีดง่ายมากๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะสั่งซื้อเนาะผ้าตัดชุดนะคะ มีของแถมนะ มีของแถมนะคะ เป็นตะกร้านะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นตะกร้าสุดชิคนะคะ มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแถมให้ฟรี เป็นตะกร้านะคะ นี่เลยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ แถมตะกร้าไปให้หนึ่งใบด้วยนะ แถมตะกร้าแบบนี้ไปให้หนึ่งใบด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาซื้อหนึ่งชุดแถมหนึ่งใบซื้อหนึ่งชุดแถมหนึ่งใบนะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยจ้า ผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าตัดชุดนะคะ สีน้ำตาลเปลือกไม้ผืนนี้ชุดนี้ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท ถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนนะคะ โอนเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท คุณลูกค้าเก็บเงินปลายทางนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะจ๊ะ ตามนี้นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าดูข้อมูลนะคะ ดูข้อมูล ดูรายการสินค้านะคะ ดูจากรีวิวสินค้าได้เลยนะ กดติดตามหรือยังคะ กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยหรือยังนะคะ กดติดตามแล้วนะคะ กด subscribe เรียบร้อย คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมได้เลย เข้าดูเข้าชมนะคะ ทางช่องทาง YouTube นะคะ บอกว่าอยากตัดเสื้อกับร้านแม่มะลิผ้าไทย ดูแบบเสื้อได้ที่ไหน ดูแบบเสื้อนะคะ ได้จากช่องทาง YouTube นะคะ ช่องทางนี้เลยคุณลูกค้าขา กดไลค์แล้วใช่ไหม กดติดตาม กด subscribe เรียบร้อย คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมใช่ไหมคะ ลูกค้าเข้าดูเข้าชม อ่า วันนี้นะคะ นุ่มสวมใส่นะคะ เป็นทรงคอจีน V เป็นทรงคอจีน V นะคะ เลือกใช้ผ้าสีชมพูกะปิ เลือกใช้ผ้าสีชมพูกะปินะคะ คุณลูกค้าก็สามารถนะคะ สั่งตัดเข้ามาได้เลยเนาะ สั่งตัดเสื้อนะคะ หนึ่งพัน พันสามร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าต้องโอนมัดจำห้าร้อย บาท ทางร้านถึงจะได้ตัดให้นะคะ ทางร้านถึงจะได้ตัดให้นะคะ แล้วถ้าคุณลูกค้านะคะ บอกว่าอยากสั่งตัดแบบว่าเป็นชุดล่ะ เป็นชุดก็คือจะเป็นเหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ เหมือนที่คุณพี่นะคะ คุณพี่วิเดจิตเนาะนี่ค่ะ สั่งตัดนี้เป็นชุดที่สองนะคะ ชุดแรกคุณพี่ตัดเป็นทรงไทยเรือนต้นไป ชุดแรกคุณพี่ตัดเป็นทรงไทยเรือนต้นไปหนึ่งชุดที่เป็นสีม่วงนะคะ ที่เป็นผ้าแพรวาสีม่วงเนาะ ถ้าทั้งชุดแบบนี้นะคะ สองพันแปดร้อย บาท สองพันแปดร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ถ้าเป็นตัดชุดนะ นะคะ ขอบอกราคานิดนึงนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นนะคะคอนะคะ เป็นคอห้าเหลี่ยม เป็นเสื้อคอห้าเหลี่ยมสวยมากๆนะคะ เลือกใช้ผ้าไหมสีขาวโอโม เลือกใช้ผ้าไหมสีขาวโอโม เดี๋ยวพาดูพาชมค่ะ นี่เลยจากคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าชอบไหม ถ้าชอบทรงนี้สั่งตัดได้ ถ้าชอบทรงนี้สั่งตัดได้เลยค่ะ สวยพรีเมียมมากๆ สวยพรีเมียมมากๆค่ะ รอบอกนะคะ อยู่ที่สามสิบหกนะคะ กระดุมเป็นกระดุมห่วงกระดุมปั๊มแบบนี้นะคะ ใส่ง่ายใส่สบาย ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ความยาวเสื้อมาตรฐานความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ความยาวแขนนะคะ เลยศอกลงมานิดนึงคุณลูกค้าเห็นไหม มันจะพอดีใส่เลยนะคะ ความยาวแขนอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสั่งตัดได้ คอห้าเหลี่ยมสวยๆ คอห้าเหลี่ยมสีขาวโอโม่สวยๆพรีเมียมแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เลือกใช้ผ้าไหมสีขาวโอโม่ เลือกใช้ผ้าไหมสีขาวโอโม่ค่ะ คุณลูกค้าขาหรือว่าชื่นชอบสนใจนะคะ อยากสั่งตัดทรงไทยเรือนต้นดีคะ ทรงไทยเรือนต้นสวยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์นะคะ เป็นออเดอร์ของคุณพี่นะคะ คุณพี่สุธิตานะคะ อยู่จังหวัดนะคะ อุดรธานีนี่เลยค่ะ คุณพี่ก็สั่งตัดเข้ามานะคะ เป็นสีเขียวพาสเทล เลือกใช้ผ้าไหมสีเขียวพาสเทลนะคะ ตัดเป็นทรงไทยเรือนต้น ตัดเป็นทรงไทยเรือนต้นสวยพรีเมียมมากๆ สวยพรีเมียมมากๆ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าขาจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะ อยากให้ได้สวมได้ใส่ มีชุดผ้าไทยสวยๆนะคะ ไว้ใส่นะคะ ปีใหม่นี้ค่ะ คุณลูกค้าขาเนาะ ปีใหม่นี้นะคะ แล้วต่อจากนี้ก็จะเป็นแบบว่างานบวชงานแต่งเยอะมากๆนะคะ เทศกาลงานแต่งเลยว่าง่ายๆ คุณลูกค้าคะสั่งตัดได้เลย สั่งซื้อผ้าเลือกสีผ้าได้พร้อมนะคะ คุณลูกค้าคะมีผ้าหลากหลายสีหลากหลายคอลเลกชันให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อป เข้าดูเข้าชมนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ คุณลูกค้าคะเพราะว่าผ้าของเราก็เยอะนะคะ มีผ้าหลายสีด้วยนะ มีผ้าหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ เพราะว่านุ่มก็จะรีวิวอยู่ตลอดนะคะ ที่เป็นผ้าไหม ที่เป็นผ้าไหมสีพื้นแบบนี้นะคะ มีหลากหลายสีมากๆนะคะ จะมีเฉดสีชมพู เฉดสีเหลืองนะคะ เฉดสีฟ้า เฉดสีม่วง เฉดสีเทาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าชอบนะคะ สีไหนเสื้อทรงไหนนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็สั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นทรงไทยเรือนต้น อันนี้จะเป็นทรงไทยเรือนต้นนะคะ ร้านเรานะคะอ่าบริตรงช่วงแขนนะคะ เราจะยก เราจะยกตรงนี้ขึ้นนะคะ ทุกทรงเลย แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่ไม่ยกไหล่ได้ไหมทำเป็นแบบเรียบๆธรรมดาสั่งได้นะคะ คุณลูกค้าขาสั่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบแบบว่ายกไหล่แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาขอบอกเลยว่ายิ่งทำง่ายนะคะ คุณลูกค้าขายิ่งทำง่ายนะ เพราะว่าถ้าจับจีบตรงนี้ถ้าจับไม่สวย มันจะดูแบบว่าคนละแบบกับที่นุ่มใส่แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ อันนี้จะเป็นแบบว่าลักษณะเฉพาะลักษณะพิเศษของทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลย ตีเกล็ดหน้านะคะ แล้วก็ตีเกล็ดหลังด้วยนะคะ เก็บทุกส่วน เก็บทุกส่วนเก็บรายละเอียดให้หมดนะคะ ใส่แล้วสวยใส่แล้วใส่แล้วปังมากๆ คือใส่แล้วจะแบบว่าดูดูมีเชฟดูมีรูปร่างและที่สำคัญคือใส่ง่าย ใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลย สั่งตัดเสื้อ สั่งซื้อผ้าได้ไหมสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้ไหมได้จ้ะราคาผืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาท ราคาผืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าสามารถนะคะ เลือกได้เลยนะ เพราะว่านุ่มมีรีวิวเยอะเลยคุณพี่ขาคุณพี่เข้าดูเข้าชมก่อนนะ เข้าดูเข้าชมรีวิวก่อนนะจ๊ะ ก่อนสั่งซื้อสินค้านะคะ ฝากดูฝากชมรีวิวให้ชัดเจน จดใส่กระดาษไว้เลย หรือว่าถ้าคุณลูกค้ามีช่องทางไลน์ capture หน้าจอไว้ แล้วค่อยส่งมานะคะ คุณลูกค้านะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการสั่งซื้อสินค้านะคะ กับเป็นเบอร์นะคะที่ใช้นะคะ add ไลน์นะคะ คุณลูกค้าค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลย เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยค่ะยังไงวันนี้เดี๋ยวขอขอบพระคุณนะ คุณพี่จ๋าคุณพี่สุธีนะคะ อยู่เขตสวนหลวงนะคะ กรุงเทพมหานครเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะส่งสินค้าให้นะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวจะส่งสินค้าให้เนาะเก็บเงินปลายทาง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม แล้วก็ยังมีของขวัญปีใหม่ของขวัญของฝากจากร้านแม่มะลิผ้าไทยมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปนะคะ จะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไร จะให้คุณลูกค้าหรือเปล่านะ ฝากดูฝากชมด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าขอบพระคุณค่ะ